โอเคครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม LUMIAIR นะครับ โอเคครับผมก็วันนี้ผมมาเล่น Tachi หรือทาจินะครับในตำแหน่งของ jungle นะครับผม ก็เป็น Tachi แนวอ่า damage ล้วนนะครับผมก็จะเป็นประมาณว่า เจาะเกาะโอนิวอาร์มแล้วก็ดาบแดงนะครับทาชิเกมนี้นะ ของฟาร์มผมจะออกเป็น แดงนะครับผมอ่าดาบแดงนะครับผม rune ก็เดี๋ยวแปะไว้นะครับผมแล้วก็พลังแฝงนะ พลังแฝงก็ที่ใช้ก็น่าจะเป็นโล่นะมันเป็นแบบคู่ทาชิอยู่แล้วนะครับโล่ นะครับผม อ่า rune ก็น่าจะเป็นออนสลอซิบิลิดักอนคอนะครับ ประมาณนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะโอเคนะครับผม ก็จอร้อยนั่นแหละ rune นะครับผม โอเค นะครับฟาร์มไปนะครับผม ก็อยากจะลองดูไงเออว่ามันจะแรงไหมนะครับสำหรับทาชินะครับผม โอเค ครับฟาร์มไปนะครับผม ผมว่ามันก็น่าจะค่อนข้างแรงแหละทาชิถ้าออก damage pure นะครับ แต่ก็แรงมาด้วยบางนะโอเค บางเอาเรื่องเลยนะครับสำหรับทาชิ ถ้าออก damage pure นะครับ โอเคฟาร์มไปนะครับ โอเค ตีตี ตีนะครับ ก็ ผมคิดว่าถ้าออกเป็น Frost Cape เนี่ยน่าจะดีนะแต่เกมนี้เราจะออกเป็น โอ New Arm นะครับไม่เอา Frost Cape นะครับผมล่างมีประเด็นไหม นะครับ เอาเลยเพื่อนโดดอยู่กูโดนใส่เลยเมียตีละนะครับผม มาดีนะเฮ้ย มากระโดดใส่ตูมชาร์จ ป้ามเรียบร้อยหายไปทั้งตัวและหัวใจมาซิลิก้ามาดิครับ มาดิครับ มาดิครับเอ้ยซิลิก้ามันแรงจังวะเอ้ย <laughs> น่าจะโดนป้อมตีนะครับโอ้โหเห็นแล้วท้อนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากที่โดนซิลิก้าแทงไปนะ ตอนนี้ <laughs> เราก็ตายไปแล้วหนึ่งตัวนะครับผมโอเคไม่เป็นไรนะครับฟาร์มต่อไปนะครับผม เฮ้ชีวิตมันก็อย่างนี้แหละครับเออเราก็ต้องคงต้องสู้ต่อไปนะ อืมนะครับผม โอเคตอนนี้ นะครับเราได้มาหนึ่งคิวนะครับผมมาเอาบูต่อนะครับสำหรับทาชินะ โอเค นะครับผมฟาร์มไปนะ ฟาร์มให้ลืมโลกกันเลยทีเดียวนะครับผมไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะ <laughs> ก็ ออกเป็นรองเท้าอ่าการซีซีนะครับผมเพราะว่ามีกิลเดอร์นะ ตัวกิลเดอร์เนี่ยก็เป็นตัวที่ซีซีที่ดีนะครับผมผมไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่นะครับ โอเค ชิ้นสามน่าจะออกเป็นอ่าเจ้ากอฟ้านะครับผมเจ้ากอฟ้านะครับโบเคน มาเลยครับ มาตีตีตีสามทิศมาครับชาร์จโอ้โห ไม่กล้าบวกเลยนะครับผม คือเรามันโหดเกินไปอะครับถ้าบวกก็น่าจะตายอะครับ นะ โอเคแล้วก็ฟาร์มต่อนะครับ ก็มันเก็บ stack กับมังกรได้ด้วยนะครับ บวกเลย ครับผมฟัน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  ชาร์จตุ้มนะครับผม โอเค โอเคนะครับผมได้ ไอ้นี่เล็กแล้วนะ มานะครับผม โอเคกลับไปฟาร์มเหมือนเดิมนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยนะครับผม โอเคทุกคน ตีตีตี นะครับ อืม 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 โอเคได้เลนแล้วนะครับก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมอย่าทิ้งฟาร์มนะ โอเคนะครับผม เอาอีกแล้วบทล่างมีประเด็นอีกแล้ว ulti มันแรงอย่างวาซิลิก้านะครับผมก็ไม่ค่อยรู้นะ โอเค นะครับ อุ้ยเฮียโดน stun นะครับ รอได้จะมีใครมาไหมเอาบูต่อนะครับ มาดิลาเวลได้จริงมึงโดดมานะครับมากูมาเป็นร้อยเลยมึงดู นี่เพื่อนกูเปิดนะครับผมโดนใครก็ไม่รู้ อ่านะครับเฮ้ย จะรอ ulti นะครับปุ๊บ มาระยะไกล ulti เขาตุ้ม ชาร์จ ป้ามเรียบร้อยขี้ข่าวหายตีตีเซริก้าเซริก้าตีตีทีเรียบร้อยกูไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้านะครับผม ปั๊บ skill ไปเรียบร้อยเอ้ยเชี่ยไงเจอโลปันตี้นะครับไม่ลงไปพ้นเมื่อกี้นี้กูเห็นอยู่เห็นสัตว์ นะครับผมน่าจะรอดอยู่นะครับ เอาเฮ้ยโอ้โหให้กูตายเถอะ ให้กูตายเถอะถ้ามึงจะขนาดนี้ให้กูตายกูยอมตายแค่นั้นแหละไอ้สัตว์ นะครับผม โอเคนะครับฟาร์มต่อเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้เราฆ่ามาสามตายสองแล้วนะครับ ถือว่าแจกเกินนะครับนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเคลียร์กลางก่อนนะครับผม นะ ไอ้แล้วกิลเดอร์มันไปห้าวปัดอะไรตรงนั้นวะเออ อ้าวกิลเดอร์ อาเตะ ตูมเรียบร้อยอ้าวชาร์จปั๊บมาไม่หนีไม่หนีฟัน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 ปั๊บปั๊บ skill สองเรียบร้อยนะครับผมเมื่อกี้เมื่อกี้ผมปาดโดนตีดีลักนะเฮีย ตีดีลักแม่งการปาดได้ด้วยนะครับผม โอเคได้ kill มาหนึ่ง kill นะครับโอเคเดี๋ยวรีบกลับบ้านกันก่อนนะครับผม เอ้ยสอง kill พูดผิดโอเคมาแล้วนะครับผม เอ้ย โอเคทุกคน เอ้ยมันปรับมาภาพ ดูดีกว่าเดิมนะ อันนี้ผมปรับต่ำนะครับเอ้ยผมรู้สึกว่ามันดูดีกว่าเดิมหรือคิดไปเองก็ไม่รู้นะ นะครับผม แล้วความลื่นนะครับผมผมปรับ เกือบต่ำอ่ะเออนะครับผม ไอเอฟเฟกต์นะครับมาหนึ่งนะครับที่เหลือก็ต่ำนะครับผมแล้วก็ frame rate สูงนะครับ โอเค มา ก็เกมนี้เป็นเอ่อลาวี่ฟาร์มนะครับผมเอ้ย มา ไม่โดนมานะครับผม ลาวี่ฟาร์มเนี่ย late game ก็อันตรายนะครับผม ปล่อยให้ late เนี่ยแห้งเลยนะครับผมไม่ต้องเกิดไม่ต้องอะไรกันแล้วนะครับผมลาไปหนึ่งที เดี๋ยวร้อยลาวีแม่งกด ulti ทันนะครับเอ้ยเกียร์ skill สองนะครับ โอเค ยังได้มังกรเหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวมาเคลียร์บนก่อนนะครับ ก็หลายๆคนก็ไม่ค่อยชอบทำ wave นะผมก็งงนะครับผม นะ ก็อยากให้ทำ wave กันสักหน่อยนะครับผมไม่ใช่ออย่างเดียวกูจะบวกชีวิตนี้นะครับโอเค ได้โบเคนแล้วนะครับจะออกเป็นนี่เลยนะครับผม โอ้นิวอาร์มนะครับ นี่จะมีคนลงมาไหมนะครับผม โอเค มา ตี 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 นะครับ ตี โอเคเอาบูต่อนะครับผม ยามศึกเราลบยามสงบเราฟาร์มยามศึกเราก็ฟาร์มยามฟาร์มเราก็ฟาร์มอยู่ดี กูเล่นอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคทุกคน นะครับโอเคมาเอามังกรนะครับผมให้ทีมบ้าครับทีมจะได้แบบมีอะไรบ้างนะครับผม โอเค ก็ชิ้นสุดท้ายก็น่าจะออกเป็นก็เกิดเหมือนเดิมนะครับสไตล์เดิมนะ โอเค แล้วก็ ชิ้นที่สี่ก็น่าจะออกเป็น อ่าเขาเรียกอะไรนะดาบแดงนะครับ หรือคนอื่นอาจจะออกเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่เกมนะครับผมถ้าเจอทอยเยอะก็ลองออกทอยก็ดีนะครับ โอเค เอ้ยไม่ใช่เจอทอยเยอะเจอเมดที่มันแรงๆเยอะๆนะครับผมโอเค นะครับสวยนะครับ ปั๊บ แทงเลย ดูอิน ดูอิน เขาไปเปิดเลย <laughs> โอ้ดูอินไม่กล้าว่ะ เอาดิน กูเปิดเองแค่นั้น ปั๊บ ไปได้เพื่อน มา ตีสวยแล้วครับ ชาร์จ กูชาร์จไม่ได้ ชาร์จให้ไปแล้ว อ้าว ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ตี ก็มาดิครับ เป็นไง นะครับผม ปั๊บ ตี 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 สวยงามนะครับ โอเค ยิงไปข้างบน ตี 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 สวยนะครับผม โอเค ได้โอนิอาร์มที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรากลับบ้านกับช่องกันก่อนนะครับ โอเค ต่อไปก็จะออกเป็นดาบแดงนะครับ นะ หรือออกอันนี้ก็ได้นะครับผม ก็แล้วแต่คนนะ ในส่วนตัวก็ก็จะสลับสลับดูสถานการณ์นะครับผม แต่ก็พอได้ อ่าเจ้าเกาะแล้วก็โอนิอาร์มแล้วก็จะดูดูเกมไปก่อนนะครับ ประมาณนี้ เคลียร์บนต่อนะครับผม โอเค นะครับ ออกเป็นดาบแดงนะครับ ล่างกลางมีประเด็นวะเปิดดิเพื่อน อาติกูเปิดตูมเรียบร้อย ชาร์จอาติกูลาด <laughs> ไม่ใช่นะครับ <laughs> โอเคทุกคน โอเค แล้วก็ เคลียร์คลิปกลางไป น่าจะจบได้นะ เห็นอย่างนี้นะครับ ตายไปสองแล้วนะครับผม เอ้ยเอาดิวินกูตัวเปิดจังวะนะครับผม ตีเราไม่สนใจอะไรนะครับผมตี เราจะได้สักสิบคิวเหมือนกันนะ ตรงๆนะครับผม เอาอันนี้เลย อันติตูมเรียบร้อย ขออีกคิวนึงซิลิก้า ซิลิก้า ซิลิก้าบอก no กูไม่ให้นะครับผม เรียบร้อยจบนะครับ โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ที่คลิปหน้าผมมาเล่นตัวอะไรก็ติดตามรับชมกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ปลาหมึกน้อยหอยสั่งขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ